พามาเที่ยวคาเฟ่เมืองพัทยานะคะ เป็นร้านกาแฟที่อยู่บริเวณเขาพระตำหนักนะคะ ชื่อร้าน ทรีเมอร์เมดส์คาเฟ่นะคะ อุดหนุนน้ำไปนะคะ สตรอเบอรี่สมูทตี้ปั่นนะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตรงนี้เป็นโซนด้านหน้านะคะ เป็นรูปปั้นของนางเงือกนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ สามารถขึ้นไปยืนถ่ายรูปบนมือนางเงือกได้นะคะ ก็ถือเป็นไฮไลท์หนึ่งของร้านนะคะ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปนะคะ ตรงด้านขวามือเราเป็นคาเฟ่ส่วนที่เป็นห้องแอร์นะคะ โซนนี้จะเป็นที่นั่งแบบกลุ่มใหญ่นะคะ มากันเยอะๆนะคะ น่าจะได้สักประมาณสิบคนน่าจะได้นะคะ ตรงจุดนี้ เดี๋ยวเราพาเดินไปชมวิวตรงส่วนที่เป็นด้านล่างนะคะ จุดเด่นของร้านเขานะคะ ก็จะเป็นรังนกนะคะ นี่รังนกที่อยู่บนต้นไม้นะคะ คนสามารถที่จะขึ้นไปนั่งรับประทานอาหารได้นะคะ ประมาณ สอง สาม สี่ คนน่ะนะคะ เท่าที่สังเกตดูนะคะ แล้วตรงจุดไหนที่ว่างแล้วก็เดินถ่ายรูปได้นะคะ แบบเปตาข่ายก็มีนะคะ แต่ตอนนี้แดดนะคะ ไม่มีคนนั่งนะคะ ต้องรอตอนเย็น ตอนเย็นวิวถ้าจะดีนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมอีกด้านหนึ่งนะคะ เราไม่กินต่อแล้ว โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นบันไดไปชมวิวด้านบนนะคะ วิวสวยนะคะ ด้านบนเมื่อกี้นี้ แต่ร้อนมากนะ เดี๋ยวเราจะพาเดินขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นบันไดฝั่งตรงข้ามจากฝั่งเมื่อกี้นี้นะคะ ที่ลงมา โซนนี้ร่มรื่นนะคะ มีใบไม้ปกคลุมเยอะนะคะ ที่นั่งตรงรังนกจะไม่ว่างนะคะ แถบบริเวณนี้ ใครอยากได้ที่นั่งดีๆนะคะ ร่มรื่นวิวดีก็คงต้องโทรจองนะคะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจนะคะ เราจะเดินสำรวจไปด้านซ้ายมือนะคะ ไปจนสุดร้านนะคะ แล้วก็ลงไปด้านหน้าร้าน มุมนี้เด็ดนะคะ ชอบมุมนี้นะคะ ทรีเมอร์เมดนะคะ ทรีเมอร์เมดคาเฟ่ หรือว่าเป็นร้านอาหารกึ่งร้านกาแฟนะคะ วิวดีมากนะคะ ใครที่ ยังไม่เคยมานะคะ ก็แนะนำนะคะ ถือว่าสุดยอดนะคะ วิวดีที่นั่งดีนะคะ ลองมามุมถ่ายรูปเยอะดีนะคะ การเดินทางมานะคะ ก็มาตามเส้นพัทยาใต้นะคะ แล้วมาทางเขาพระตำหนัก จะมีป้ายบอกนะคะ โอเคนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ